นี่นะครับสีบลู สีที่ผมบอกนะครับว่า ผมก็ไม่อยากใส่ ภายนอกตัวรถนะครับเพราะว่ามันจะรบกวนคนอื่นเขานะครับ แต่ตอนนี้ก็ เราทำแบบว่าให้มัน ดูสว่างนะครับดูสวยในหัวเก่งของเรานะครับคือเรา เก็บไว้ดูคนเดียวนั่นแหละนะครับทุกคน คือไม่ต้องไปเผื่อแผ่เขานะครับเพราะเวลาพวกไฟพวกนี้มันจะรบกวนคนอื่นเขานะครับทุกคน เราก็ ทำเพื่อดูคนเดียว
สวัสดีครับมาพบกับ ไรเดอร์ทรัคThailand ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม ถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มี งานอีกเช่นเคยนะครับผม วันว่างๆของผมทำอะไรบ้างวันนี้ก็มารับลูกชายนะ พอดีขับรถกระบะพอดีว่างนะครับผม ขับรถกระบะมารับลูกชายเพราะว่าเนื่องด้วย <laughs> ฝนตก ใช่ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมเพราะว่า เหมือนจะพายุเข้าไหมผมไม่ได้ดูข่าวอะทีวีผมพังนะครับผม มาอัปเดตแค่ว่า ช่วงนี้ไม่ได้ขับรถนะครับเพราะว่า งานน้อยมากจริงๆนะครับผม ก็ วิ่งวันละเที่ยวบางวันก็ไม่ได้วิ่งเลยนะครับบางทีก็หยุดไป 2-3 วันนะครับผม ก็คือ ใครที่อยากดูอะไรแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็แนะนำเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ้าขับรถได้เหมือนเดิมนะครับมีงานเข้ามาเหมือนเดิมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็ขอเป็นคลิป แบบว่าขับรถ <laughs> รับส่งลูกชายไปก่อนแล้วกัน นะครับผมเป็นคลิปบ้านๆทั่วไปนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยนะครับ ผมก็ไม่อยากแบบว่าทิ้งช่องไป นานนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะหลายวันนะครับทุกคน มันจะหลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวมันจะเขาเรียกอะไรล่ะ YouTube มันจะปิดกั้นมองเห็นนะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตนะครับให้ มันเข้ามาอยู่ในระบบของ YouTube เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมถ้ายังไงใครเบื่อใครเซ็งก็ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งเซ็งแล้วกัน <laughs> ให้ผมอัพแบบทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้สต็อกคลิปไว้เลยนะครับผม ผมเวลาเก็บคลิปไว้นานๆแล้วผมงงนะครับว่าอันไหนเป็นอันไหนนะ อันไหนต่อจากอันไหนอันไหน <laughs> นั่นแหละคือ เราไม่ได้เก่งนะครับก็ความจำของเราก็ไม่ได้ว่า ความจำดีอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าแก่แล้ว <laughs> นะโอเคครับ เมฆมาอีกแล้วทุกคนคลึ้มเลยนะครับตอนนี้ก็ใครขับรถอยู่นะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกถนนลื่นนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับผมว่าเมื่อเช้าเจออุบัติเหตุมานะครับวันนี้ขอ ตัดแบบลวกๆไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัพลง YouTube นะครับผม ประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้มัน ไม่ติดนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไฟตัวนี้นะครับที่ใต้คอนโซลนะครับผม นี่ครับ ว่างเดี๋ยวผมจะติดใต้คอนโซลนี้นะครับเพื่อเป็นการส่อง เวลาเราเปิดประตูมันก็จะมีไฟส่องใต้นี้นะครับผม นะครับ ก็ทำให้มันสว่างขึ้นนะครับช่วยในเรื่องการ มองเห็นนะครับว่าเวลาขึ้นรถอะไรเงี้ย เพราะว่าสายตาตอนคืนเราก็ มองลำบากอยู่แล้วนะครับ เผื่อเปิดประตูมาเราจะได้ อาจจะติดใต้นี้หรือยังไงนะครับต้องดูอีกทีนะครับ ผมว่าจะติดแถวๆนี้นะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการมองที่พื้นด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องทดสอบดูก่อนว่า ไอตัว สวิตช์ไฟตัวนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็วันว่างๆของผมนะครับผม เดี๋ยวมารอติดตามนะครับ นี่นะครับพอเรา จิ้มแล้วก็ไฟมันก็ติดนะครับทุกคน นะครับ จะเห็นไหม <laughs> นี่ทุกคนต้อง นะครับนี่ไฟมันจะเป็นแบบนี้เลย ไฟบลูนะครับทุกคน
โอเคนะครับสุดท้ายก็ได้มาต่อตัวบนนี้นะครับผม เพราะว่า ต่อตัวล่างแล้วมัน ไม่ติดนะครับเลยต้องมาต่อตัวบนนี้นะครับ ก็คือต้องไล่สายใหม่หมดเลยนะครับผม ก็ จากเมื่อก่อน เสียบกุญแจแล้วมันไม่ดังนะครับ ตอนนี้เสียบกุญแจดังแล้วนะครับผม โอเค ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับส่วนหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราต่อตัวนี้ต่อเลยนะครับ ก็ยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะติดตรงไหนนะครับในระหว่าง ตรงนี้หรือตรงนี้ดี นะครับผม เจอที่ติดแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้ผมร้อยสายหดแทนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้ไฟแช็กลนเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องพันผ้าเทปสายไฟนะครับผม ตัวนี้อาจจะพันไว้คร่าวๆก่อนนะครับจริงๆแล้วมันต้องพันล็อกนะครับผมเพื่อกันสายไฟมันหลุดนะ แต่นี้ว่าเผื่อผมจะต่อไปฝั่งซ้ายนะครับก็เลย ทำเผื่อไว้นะครับผม ประมาณนี้นะ
ลมแรงนะครับทุกคน โอเค เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับทุกคน อันต่อไปนะครับ อันนี้อันต่อไปนะฮะ ก็ ตัดให้มันพอดีเลย นะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับสีบลู สีที่ผมบอกนะครับว่า ผมก็ไม่อยากใส่ ภายนอกตัวรถนะครับเพราะว่ามันจะรบกวนคนอื่นเขานะครับ แต่ตอนนี้ก็ เราทำแบบว่าให้มัน ดูสว่างนะครับดูสวยในหัวเก๋งของเรานะครับคือเรา เก็บไว้ดูคนเดียวนั่นแหละนะครับทุกคน คือไม่ต้องไปเผื่อแผ่เขานะครับเพราะเวลาพวกไฟพวกนี้มันจะรบกวนคนอื่นเขานะครับทุกคน เราก็ ทำเพื่อดูคนเดียว นะครับ ตัวนี้เวลาเราเปิดประตูมันจะติดนะครับแต่ถ้าเรา นี่นะครับผมปิดประตูนะผมกดปุ่มนะครับ มา โอเคนะทุกคน ก็น่าจะโอเค ไม่โอเคไม่ได้แล้ว ทำเองอะไรเองนะครับทุกคน <laughs> นะ โอเคสวยเลย คือจะตรงนี้ดีนะครับ ตรงนี้ก็สว่างมาถึงพื้นล่างได้เลยนะครับ จะสว่างมา แต่ผมว่าหลบในน่าจะสวยกว่านะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเก็บงานกันครับ อันนี้ผมใช้ทินเนอร์เช็ดนะครับผมเพราะว่า กาว 3F จะได้ติดดีนะครับ หลังจากที่เราขัดกระดาษทรายนะครับแนะนำนะครับเวลาจะติด 3M นะครับ แต่ติดพวกบนโลหะนะครับพวกเหล็กพวกอะไรเงี้ย ให้เอาทินเนอร์เช็ดไว้ก่อนนะครับจะดีที่สุดนะครับทุกคน ตรงนี้คือผมพันเก็บ สายไฟเฉยๆนะครับเลยใช้เทปกระดาษนะทุกคนเพราะว่า ไอ้เทปพันสายไฟของผมก็หมดพอดีนะครับ แต่นี่คือเราไม่ได้พันสายไฟนะทุกคนคือเราพันเก็บสายไฟเฉยๆนะ ก็เดี๋ยว มัดไว้ก็แล้วก็ใช้ทิปบันไทยนะครับ ทิปเดี๋ยวเราใช้ทิปบันไทยมัดอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เรา พันใส่สายไฟไว้ให้มันรวมกัน เดี๋ยวผมจะใช้กาวร้อนนะครับ ช่วยนิดหน่อยนะทุกคน แต้มไว้หัวกระท้ายนะครับ แต้มไว้นิดเดียวพอนะ
มาลุมเราเก็บได้ละ
นี่ ติดแล้วนะ
อืม เป็นแบบนี้ ไหนวะ อ่ะ
เสร็จแล้ว เนี่ย ปิดประตู ไป แม่
อ่ะไม่เห็นดัง อืม
จำ โอเคครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ นะครับ ก็ นะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ เมื่อก่อนนะครับไอ้กุญแจตัวเนี้ยผมเสียบไปแต่มันไม่ดังนะครับ คือสวิตช์มันเสียนะ ตรงนี้มันดังแล้วนะครับผมโอเคถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับแล้วก็มาดูนะครับว่า เราต่อสายไหนมั่งนะครับที่ผมต่อไว้ก็มี แดงเขียวนะครับแล้วก็ ตัว แดงขาวนะครับ มันจะมีอยู่3เส้นนะครับผม ตัวแดงในนี่มันไม่ใช่นะครับเราเอาแดงเขียวกับแดงขาวแค่นั้นเองนะครับผม ก็คือเราต่อแค่2เส้นนี้นะครับ แดงเขียวกับแดงขาวนะครับผม ทีแรกเลยนะครับ ผมมาต่อตัว ตรงสวิตช์ไฟเลยนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะต่อไฟหัวเก๋งนะครับแบบ ไฟหัวเก๋งแบบนี้นะครับก็คือ นี่นะครับ คือถ้าใครจะต่อแบบผม ก็ให้ต่อแบบตัวนี้นะครับให้มาแงะตรงคอนโซล ตรง ข้างประตูนี้ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้แดงเขียวนะครับผม นะครับ แดงเขียวกับแดงขาวนะครับ2เส้น นะครับประมาณนี้นะ นี่ผมก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ใช้ไอ้ตัวนี้ปิด เข้าที่เหมือนเดิมนะครับผม ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สวยงามกันเลยทีเดียว นะครับนี่มีพยัน <laughs> โอเค นะครับประมาณนี้เนาะเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมไม่ได้ไปขับรถบรรทุกนะครับก็เลย หันมานะครับเป็นพ่อบ้านด้วยแล้วก็มา ดูแลรถตัวเองด้วยนะครับนานแล้วที่ผมไม่ค่อยได้ดูแลรถตัวเองนะครับผมก็เลยวันนี้ก็ลองมาหรือสายไฟสวิตช์ไฟดูนะครับหลังจากที่ผมขับรถส่ง ลูกชายนะครับช่วงนี้ <laughs> นะครับกลายเป็นพ่อบ้านไปแล้วนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในวันว่างๆของผมนะครับคือช่วงนี้ว่างจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดยาวไปถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับ ก็คือไม่มีงานนะครับ ก็อีกคงจะอีกหลายวันนะครับกว่าจะมีงานวิ่งน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ หลังจากวันจันทร์แล้วนะครับผมถึงจะมีงานวิ่งนะครับผมโอเคก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับถ้ายังไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด สั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของผมนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวันต่อๆไปนะครับผมจะพยายามอัปเดตคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย